สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
สาวๆรู้หรือเปล่า ผู้ชายเองก็มีเรื่องที่อัดอั้นตันใจไม่กล้าบอกคุณอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะการกระทำบางอย่างที่อาจจะส่งผลให้หัวใจของเขาพองโต ซึ่งอาจจะตกหลุมรักคุณได้ง่ายๆ โดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ไม่ได้คิดจริงจังกับเขา อย่าทำเด็ดขาด แต่หากหวังผลอยากจะจีบเขาให้ติดก็จัดไปนะครับ กับข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน ห้าเรื่องที่ผู้ชายขอร้องอย่าทำแบบนี้ถ้าไม่อยากให้หลงรักนะครับ ลองมาดูกันที่ หนึ่ง สนิทสนมกับเขามากเกินไป ประมาณว่านัดเขาออกไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนบ่อยๆ หรือว่าโทรคุยกัน แชทคุยกันทุกวัน หากไม่ได้คิดจะคบเป็นแฟน ก็อาจทำให้ผู้ชายคนนั้นคิดไปไกล แล้วก็อาจจะเสียใจในภายหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ สอง ถูกเนื้อต้องตัวเขาบ่อยๆ เป็นเรื่องที่สาวๆหลายคนคิดว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรมากมายในยุคสมัยนี้ แต่สำหรับผู้ชายแล้ว หากเขาแอบรู้สึกดีกับคุณ แล้วก็ชอบคุณด้วย การถูกเนื้อต้องตัวเขาจะยิ่งเพิ่มความหลงรักคุณเข้าไปอีกนะครับ สาม ทำอะไรก็ต้องมีเขาอยู่ในนั้น การที่คุณทำอะไรก็ตาม ต้องมีเขาไปด้วย แล้วก็มีเขาอยู่ด้วย เหมือนกับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญกับคุณมากๆ นั่นแหละนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มหลงรักคุณโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ สี่ เป็นฝ่ายสนับสนุนเสมอ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คุณมักจะเป็นเหมือนหน่วยเสริมให้เขาเสมอ คอยให้กำลังใจ คอยถามไถ่ คอยให้คำแนะนำอยู่เป็นเพื่อน ถึงแม้บางครั้ง คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ตาม แต่ลึกๆแล้ว คุณผู้ชาย เขารู้สึกว่าคุณเอาใจใส่เขามากเลยนะครับ ห้า ยอมทำเพื่อเขา อาจจะเป็นได้เมื่อคุณยอมทำเรื่องสำคัญสำคัญให้กับเขา โดยเป็นฝ่ายที่ออกตัวยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ การกระทำแบบนี้เอง หากคุณไม่ได้คิดอยากจะคบเขาเป็นแฟน อาจต้องคิดให้รอบคอบสักหน่อย เพราะผู้ชายจะตกหลุมรักคนที่เคียงข้างเขาอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ ห้า เรื่องที่ผู้ชายขอร้อง อย่าทำแบบนี้ ถ้าไม่อยากให้หลงรักนะครับ จำไว้นะครับ หากคุณไม่ได้คิดจะคบกับผู้ชายคนไหน ในฐานะแฟน อย่าทำสิ่งเหล่านี้เด็ดขาด เพราะมันอาจจะไปถูกตาต้องใจเขาได้ง่ายๆ จะกลายเป็นตกหลุมรัก หลงเสน่ห์ของคุณได้โดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ดีนะครับ ท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆเผลอทำไปแล้วกี่ข้อล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ